สตรอเบอรี่ขาว
続きまして、精肉コーナーより本日のお買い得品のご案内申し上げます。
สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะพามากินสตรอเบอรี่สีขาวค่ะ ซึ่งสตรอเบอรี่นะคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะออกแล้วค่ะ ประมาณเดือนหน้านี้นะคะ สวนเขาก็จะเปิดให้ไปกินแบบบุฟเฟ่ในสวนได้แล้วนะคะป้าแป๋วซื้อมานะคะเขาจะขายเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยเป็นกล่องใครจะยกกล่องอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะมีอยู่2แพ็คค่ะ แพ็คหนึ่งก็จะประมาณ 1,580 เยนนะคะ อันนี้ยังไม่รวมค่าภาษีนะคะ ต่อแพ็คหนึ่งนี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วเอาไปล้างก่อนเนาะ ตรากิมาส ป้าแป๋วจะกินกับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็วิปครีม นะคะมันมีวิปครีมด้วย นี่ <laughs> หอมหวานกลมกล่อม <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนค่ะ มันอร่อย ค่ะหยิบไปเลยค่ะ อ้ำ วิปครีมนะคะ เข้ากันได้อร่อยมาก กับช็อกโกแลตก็อร่อยไปอีกอย่าง สตรอเบอรี่กลิ่นหอม <laughs> มาหยิบเอาเลยค่ะ กินกับป้าแป๋วเร็ว วิปครีมอร่อย เรื่องผลไม้ต้องไว้ใจป้าแป๋ว 3แพ็คหมดเลย ยั่วๆค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ป้าแป๋วไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ เดี๋ยวก็ตาของป้าแป๋วดีขึ้นนะคะป้าแป๋วก็จะลงคลิปให้บ่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วค่ะ ดีขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ อร่อยกินไม่รู้เบื่อ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ก็กำลังจะเยอะแล้วค่ะ ผลไม้นี่นะคะ กินยังไงก็ไม่เคยเบื่อป้าแป๋ว ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็ลองซื้อชิมดูค่ะ แต่สตรอเบอรี่สีขาวนี่นะคะ ก็ส่วนมากเขาก็ไม่มีวางขายในทั่วไปนะคะ อย่างซุปเปอร์ใกล้ๆบ้านป้าแป๋วนี่เขาจะมีผลไม้แปลกๆผลไม้แบบเกรดดีๆมาขายค่ะป้าแป๋วก็โชคดีได้กินผลไม้อร่อยๆ <laughs> มันหมดเร็วจริงๆเลย ป้าแป๋วกินเผื่อทุกคนแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีแดงของโอจังค่ะ สีแดงกับสีขาวนี่นะคะแป๋วชอบกินสีขาวเขาจะออก หวานนุ่มหอมนวลนะคะ กินเยอะไปแล้ว คิดถึงทุกคนนะคะ ตาป้าแป๋วก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะป้าแป๋วก็จะพยายามลงคลิปให้เยอะๆให้บ่อยขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อป้าแป๋วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย